ไหนวะเนี่ย
ป่ามันเติมบอลนะ
เดี๋ยวมาทำอะไรอ่ะหลุดเหรอเดี๋ยวมาหลุดวะน่ะ
เอาล็อกเอาล็อก เจ็บเจ็บเจ็บ
An enemy has been defeated.
ถ้าเรียวมามาเติมนะเหี้ย
เดี๋ยวมาหลุดเหรอ
กูขึ้นไปดัน
มามาละอยู่เดิม
เฮ้ยบนยับเจ็บหมด แต่ทำกลางให้
โอ้ยจริงได้บนหมดอย่างนั้นนะเรื่องเรียวมามา ไม่ไฟกัน
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวมาไป อิลูเมียกลางนะอิลูเมียลงมากลาง ผมอยู่กับฟอร์เรนนะ
แนวป้องกันศัตรู
เออ
ข้างล่าง
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค
เดี๋ยวมาไปไหนมา
มันตีมือแล้วนะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเช็คให้
เฮ้ยเซลฟิตอยู่กลางนะครับเซลฟิตกลาง
เดี๋ยวฟิตลงนะ
ไทยกระดาษด้วย
กาด skin อะไรวะน่ะ skin ขนนก skin นกแก้วเหรอนะ
ฟอร์เรนอยู่นี่นะ
Why can't I have nice things?
ผมขึ้นตัดเลือดให้
เออก็ได้
ป้อม สวย
ผมผมทำกลางให้นะฟอร์เรนอยู่ล่าง
กูก็ยังไม่ได้ไปเลย
ป้อมเอาป้อมตีป้อมดิเอลสู้ยมโต
จะยังไม่พี่
ไปเซลฟิตอยู่นี่เซลฟิตมาหาผม
ป้อมเลน ของเราถูกโจมตีโจมตี
ไอ้เหี้ยเอ้ยรอดปะวะ
The tower.
ไอ้ผมรอดอะแต่น่าน่าจะเสียล่าง
อะไรได้บอลได้ไป
Your tower has been destroyed.
ได้
ได้กลาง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  สี่ห้า
ฟอร์เรนหายฟอร์เรนหาย
ไม่มีล้างนะ
ฟอร์เรนไปฟอร์เรนไป
ไม่เป็นไรมีล็อกมีล็อกมีล็อก
เฮ้ยผมผมรีนะไม่ได้ไปเติม
โอ้ฟอร์เรนจะล่วงฟอร์เรนจะล่วง
ไอ้เหี้ยมัน มันเสกเลย
ฟอร์เรนจะล่วง
ล้างสี่นะ
ไปทำบนให้ เอลสูเล่นกับเพื่อนอะไรก็ได้ครับ
จะไปทำร่าง
ขอรีก่อนมาน้ำหมดวะ ไม่ต้อง
I walk a lonely road.
เห็น โอ้ย
เดี๋ยว
เรียกใคร
โอ้ย
รอคิวพ่อผมผมปิดล็อกนะปิดล็อกนะ
โอ้ยโทษโทษโทษเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ถอยถอยไม่ต้องเอามันหรอกปล่อยไปเถอะ
An enemy has been defeated.
ฟอเรนล่างนะ
An ally has been defeated.
ถ่ายแล้ว
Ally has been defeated.
เฮ้ย
ได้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 สวย
Onslaught.
ถอยก่อนได้ปะฟอเรนระวังฟอเรนซ้ายให้ขวา
โทษทีติดไม่ทัน โอ้ย คนเล่นเมื่อกี้บ้างกู
เล่นดอกบอลนะ
ไอ้ชีวิตคนแม่ง
อัพ
ฟอเรนฟิกฟอเรนฟิก
สาม
ปืนมาหา
กำลังไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
Do you not hear the ghost?
ฟอเรนเสียฟิกนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้ตรงนี้ ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย ถอยถอยดีก็ตีดีดิ
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่มีสติใจเย็น
ตะลิงปีจ้ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่เข้าคืน ทีนี้จะจะล็อกให้ถอยไม่ ถอยเพื่อนจะโผล่
Your team has destroyed a tower.
ต่อย
Your tower has been destroyed.
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วสวย
ทำบอลคนหนึ่ง บอลเล่นอยู่ฟ้านะบอลเล่นอยู่ฟ้า
ผมเป็นผิดเลย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ปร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 
ที่ว่าแผ่นนี้โดนเบรกยากมากเลยเหรอตัวนักกล้ามาเบรก
ปรปรปร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรื่องเรื่องของวางไว้
มีล็อกมีล็อกมีล็อก บอลเล่นอันตินะ
ไอ้น้องนี่เคลียร์คลิปด้วยเคลียร์คลิปด้วย
ไปกลางนะ
เกินไปเกินไป
ปิดมาเสร็จปิดมา
โอ้
เฮ้ยปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดได้ปิดได้ปิดได้
สลิงครับสลิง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  ล็อกแล้วล็อกแล้วเข้าถึงเข้าสลิง
An
ตายรีบตายรีบตาย
defeated.
ไม่ใช่ว่า
ล็อกแล้วนะไม่มีล็อกนะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
ฟอเรนสีมืดฟอเรนสีมืดเล่นได้เล่นได้
อันตีอันตีว่างอันตีว่างอันตีว่างเล่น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 
เล่นได้ครับเล่นได้ครับสวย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 กลางได้นะกลางได้นะ
ได้ล็อกเลย
สวย
เล่นกลางเล่นกลาง
Drifting shade.
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
จะฟรีนะ
ไม่ได้วะ ดักไหมดักไหมดักไหม
ได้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 เปิดเลย อันตีอันตีห้าวิอันตีห้าวิ
เดี๋ยวมา ผมมาตีห้าวิเหมือนกัน
ทำให้
เฮ้ยระวังนะตีลุมเนี่ย
Help me find my way.
ระวังระวังหอกนั่นไงจะป่าป่าตายปะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
An ally has been defeated.
ยตีเนี่ย
บอลเลยนะ
มีสุดโตนั่งเดียว
Enemy double kill.
โอ้ไม่ตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นิดเดียวเองเลย
ชิบหายแล้วคนนั้นกู
แล้วสูตรตีสดก็ได้เพื่อนมาใกล้ๆตีสดแป๊ะแป๊ะแป๊ะก็ตายแล้วเนี่ย โตไม่ได้
เชี่ยทำไมเป็นขั้นสี่
งั้นสู่คีพอครับเล่นเอาเอาคีพออย่างเดียวก็ได้
สวยอันตราย
โอ้เมื่อกี้มันจะตายหมดเลย
Minaho Nakaparan Ibao
ไม่น่าเอลสูมา
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอย
Ban.
ก็แต่ตัวสูมาแล้วตีอะไรก็ได้
ถอยถอยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ตีตีชิวเลย
ต้องฆ่าหนึ่งวันพอเลยนะ
บนบนบนเพียง
ครับบนนะบนนะ
เดี๋ยวผมเกิดมาทำร่างให้
แต่
เฮ้ยไม่ต้อง
โอเค
แต่
น่าจะกันอย่างเดียว
ตัวแล้วก็ ตายนะเว้ยถอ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 ยอัตตี้อัตตี้
ระวังนะ ระวังระวังขึ้นไปหมดขึ้นไปหมด
เฮ้ยมีเรื่องที่เราเดเวอร์ก่อน
ประเด็นหาย
เดี๋ยวเช็คพวกให้
I've got a lot of blood on my hands.
เช็คพวกให้
ทำโกโก้กลัวอะไรเนี่ย
ผมลงไปทับล่างนะ
ตอนนี้อยู่ท็อปได้
ล้างล้างล้าง
มันจะ ไป
บนคลิปเข้าบนคลิปเข้ามาผมคนนึง
คือมันเกินเวอร์เกินตอนนี้
แล้วผมผมทำล่างสูงล่างสูง
ต้องลงกระทืบมัน
เฮ้ยเจอวิทย์อยู่นี่ โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้าหมีไม่ขึ้นไปอ่ะ
I am but a drifting shade.
เราได้เกี่ยวอะไร
ใช่
ไม่ทันทัน มั้ย
Your tower has been destroyed.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลองพอเลยนะ
ลิเลียลิเลียแล้วล่ะ
แล้วสูสดเลยตีสดเลยก็ได้ครับเฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดนโดนปิดโดนปิดโดนปิด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
ได้ยินตั้งนานแล้วเดินไม่ได้
เฮ้ยฟอร์เรนติ
แพ้
มีล็อก
มืด
แล้วเราจะแพ้แล้ว
นะมีล็อกนะ
ตายลัมเบอร์ตายลัมเบอร์ตาย
เยี่ยมมีล็อก
เฮ้ย
ไม่มีมานาไว้
An ally has been
ถอยเลย
ถ้าถึงตีเกิน
defeated. An ally has been defeated. You have been defeated.
ไม่เป็นไรคีบสูงคีบ
อ่ารู้
Enemy double.
สูงอยู่
ฮะ
ทันน่าจะทันมั้งไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
มันไม่มีตัวล้วงไอ้เหี้ยสลิมฟรีจัดเลย
ถอยถอยตีเอ้ย เฮ้ยเราลุมพอเลนได้ปะจังหวะเนี้ยเราต้องเอามันได้ปะ ต้องเอามันแล้วปะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่
น่าจะนานแหละแต่ยังไม่จบอ่ะ
น่าจะเสียบาแหลก
Tower has been destroyed.
เฮ้ยจบได้นะถ้ามันปืนอ่ะ
ผมล็อก ก็โหคลิปมาเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยสวย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เสียตังค์เสียตังค์
Your tower has been destroyed.
เอา ยูนะ นะไอ้เชี่ยนะไอ้เชี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราขอ
เดี๋ยวไปดูดาร์กก่อน
ดักดักอยู่ดักตีอยู่เฮ้ยลัมเบอร์จะตายลัมเบอร์จะตาย
เมื่อกี้ไม่เข้าเลยมีเมื่อกี้ได้ไหม
เฮ้ยมันเข้าเซอร์วิสว่าทีมเราอะ
An enemy
สวยเซอร์วิสตายเซอร์วิสตายป่าตายป่ามันตายป่ามันตายตีตีต่อตีต่อมามาล้าดิเดี๋ยวมา ลุงตีดักดิสวย
ไป
ตีไปเลยตีไปเลย
อ้อ
เอาคนดิ
An enemy has been
ทำอยู่
สวย
defeated. その魂
สลิมปีสลิมปีสวยสวยริมตายริมตาย
โอ้จบแล้ว จบแล้ว
ผมรับไม่อยู่รับไม่อยู่หมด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 
ลากคนนึง ทำ ทำล่างทำกลางทำล่างทำกลางให้
ล่างจบล่างจบได้ล่างจบได้เอลโซเอลโซ
รวมตัว
เซวิเกิดเซวิเกิด
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ไม่แค่กดถอยกดลงตัว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมดันให้เดี๋ยวผมดันให้ไปเลยไปเลย
สิบวิสิบวิสิบ
Destroyed a tower.
สิบวิมีล็อกสิบวิมีล็อก ทัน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 ได้สิบวิแน่นอน
Destroyed a tower.
แบบมันเด็ก
ไอ้ไอ้ลิเลียไปรวมเลย
ตีตีไปตีไปตีไป
Your team has destroyed a tower.
ป้อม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 สวยสวยสวย
Has been defeated.
เฮ้ยขอตัดเก็บของนะขอ
หายโซปิดตอนดึกน่ารักมาก
เก็บของ ตัดเลือดตัดเลือดเราไปไหนนะ